Central Marketing Group หรือ CMG เราเป็นบริษัทผู้นำด้านธุรกิจจัดจำหน่าย และบริหารแบรนด์สินค้าชั้นนำระดับโลกมากกว่า 30 แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่น ความงาม นาฬิกา และสินค้าเทคโนโลยีในเครือ Central Retail ค่ะ เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในธุรกิจค้าปลีกมาโดยตลอดนะคะ จากยุคหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาเนาะซื้อของที่หน้าร้าน เราเริ่มมีอินเทอร์เน็ต เริ่มมีการ shopping online กันมากขึ้น เพราะฉะนั้นทาง CMG เองเนี่ยเราก็มองว่าตัวเราเองก็ต้องปรับตัวเนาะเพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมลูกค้าและความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ในช่วงแรกเนี่ยการขายแบบออฟไลน์และ online เนี่ยแยกส่วนกันชัดเจนเลย เราก็มองว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าหากว่าเราสามารถรวบรวมเนาะการขายมาไว้ที่จุดจุดเดียว ไม่ว่าลูกค้าจะสะดวกซื้อทางหน้าร้านหรืออยากกดซื้อทาง online เนี่ยเราจะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทั้งหมด จนกระทั่งเกิดเป็น omnichannel เนอะหรือ Omni Experience ให้กับลูกค้าของ CMG ซึ่งหัวใจสำคัญที่จะทำให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ที่จะเข้ามาช่วยเราค่ะ ซึ่งการนำระบบการจัดการสต็อก การจัดการคำสั่งซื้อ แล้วก็ระบบการจัดส่งสินค้าที่ดี มาใช้ก็ช่วยให้เราสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีที่สุด RIS เองเนี่ยก็เป็นบริษัททางด้านเทคโนโลยีและ innovation ที่อยู่ภายใต้เครือ Central ของเรานะคะ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญมาก ๆ เลยในเรื่องของ Retail Business แล้วก็มีการคิดค้นพัฒนาเครื่องมือ Innovation ต่าง ๆ เนี่ยทางด้าน IT เนี่ยนำมาใช้กับธุรกิจของเครือ Central อยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่นในการทำ Store Fulfillment ของเรานะคะ ก็เกิดจากไอเดียที่ว่าแทนที่เราอ่ะจะแยกสินค้าเนาะออกเป็น 2 ก้อน ส่วนหนึ่งอ่ะขาย online โดยไปเก็บที่ warehouse และส่วนหนึ่งขายที่หน้าร้าน เก็บที่หน้าร้าน การทำแบบนี้จะทำให้จำนวนสต็อกของเราเนี่ยมันน้อยลงเนาะลูกค้าที่มาซื้อที่ออฟไลน์ก็ไม่สามารถ access เข้าสู่สต็อกของ online ได้ เช่นกันลูกค้าที่กดสั่งซื้อทาง online ก็ไม่สามารถได้สินค้าเดียวกับที่วางขายที่หน้าร้านได้ เพราะฉะนั้นเรานำสต็อกมาไว้ในที่เดียวกัน ให้สต็อก pool เข้าหากัน โดยมีระบบการจัดการ warehouse ของ RIS เนี่ยเข้ามาช่วยทำให้เรามีการทำงานในด้านของ store fulfillment ที่ดีขึ้นได้ หรือแม้แต่กระทั่งการส่งสินค้าที่จะมีระบบในการช่วยเรียกเนาะขนส่งเจ้าต่างๆนะคะ เข้ามารับสินค้าที่หน้าร้านของเรา เพื่อส่งไปให้ลูกค้าที่บ้าน โดยระบบนี้ก็จะมีการโชว์สถานะการจัดส่งอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าได้ครบถ้วนเลย อย่างโปรรับรอเรนที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ของเราเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น hub ของการทำ Store Fulfillment เลย เพราะว่าร้านนี้เนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั้งทางหน้าร้านหรือการสั่งซื้อ online เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบเนอะในการนำสต็อกเข้ามาหากัน แล้วก็สามารถตอบสนองลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีร้านของ MLB Guess แล้วก็ Skechers นะคะที่มีการขายผ่าน Chat and Shop ถ้าหากว่าลูกค้าไม่ต้องการหรือไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาที่ห้างนะคะ สามารถแชทเข้ามาหาพนักงานเราได้เลยว่าต้องการสินค้าอะไร ทางน้องๆเนี่ยก็จะจัดการเนอะออเดอร์แล้วก็จะส่งสินค้าไปให้ลูกค้าได้เลยทันทีที่บ้านค่ะ ในส่วนของการบริหารจัดการหน้าร้านนะคะ CMG เองเนี่ยเราก็เป็นผู้นำเนอะอันดับต้นๆในประเทศเนี่ยที่เรานำเอาเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้ในการวิเคราะห์นะคะพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น หรือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในหน้าร้าน ซึ่งจริงๆแล้วการที่จะ utilize AI เนี่ยให้ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะก็ขาดไม่ได้เลยที่จะต้องมี Data เข้ามาเชื่อมโยงเนาะเพื่อที่ช่วยในการวิเคราะห์ให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ ซึ่ง RIS เนี่ยก็เป็นส่วนช่วยสำคัญเลยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ sync Data เนาะกับ AI แล้วก็ทำให้เราวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างถูกต้องและนำข้อมูลเนี่ยมาปรับใช้พัฒนาธุรกิจของเราให้ดียิ่งขึ้นอีก CMG เองเราก็มีทีม IT ที่ทำงานใกล้ชิดกับ RIS นะคะ เพื่อที่จะช่วยคัดสรรเนอะพัฒนาเครื่องมือต่างๆเนี่ยเพื่อนำมาขับเคลื่อนธุรกิจ และสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ ก้าวต่อไปของ CMG นะคะ เราเองก็คงจะไม่ได้หยุดแค่การพัฒนาแบรนด์ สินค้า หรือบริการแต่เพียงเท่านั้นเนอะตัวเราก็ยังคงต้องอัปเดตเรื่องของ Tech และ Innovation ใหม่ๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการเติบโตของธุรกิจ แล้วก็ยกระดับการบริการลูกค้าให้เหนือระดับยิ่งขึ้นไป สุดท้ายแล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีที่สุดจากแบรนด์แล้วก็ CMG ของเราต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ